สอบใบขับขี่ Channel แอปพลิเคชันข้อสอบใบขับขี่ใช้แล้วผ่านแน่นอน อย่าลืมไปกดโหลดกันด้วยนะ Walk in ต่อใบขับขี่รถจักรยานยนต์ ปี 2566 ด้วยสถานการณ์โควิดที่เบาลง ณ ตอนนี้การต่อใบขับขี่จึงเพิ่มความสะดวกมากขึ้นด้วยนะครับ สามารถ Walk in เข้าไปต่อ หรือจะจองคิวก่อนได้นะครับ แต่ต้องเข้ารับการอบรมจาก www.dlt e-learning ก่อน ก่อนอื่นนั้นเราจะมาขออธิบาย หลักในการต่อสำหรับผู้ที่จะต่อใบขับขี่จากชั่วคราวเป็น 5 ปี หรือจากใบขับขี่ 5 ปีเป็น 5 ปีกันก่อนนะครับ การต่อใบขับขี่นั้นสามารถต่ออายุได้ล่วงหน้าก่อนใบขับขี่จะหมดอายุ 3 เดือนหรือ 90 วัน ถ้าหากหมดอายุเกิน 1 ปีแต่ไม่ถึง 3 ปี ต้องสอบข้อเขียนใหม่ และถ้าหากหมดอายุเกิน 3 ปีขึ้นไป จะต้องเข้ารับการอบรมทดสอบข้อเขียน ทดสอบขับรถใหม่ทั้งหมด เหมือนการสอบใบขับขี่ครั้งแรกเลยนะครับ มาดูเรื่องเอกสารหลักฐานในการประกอบคำขอสำหรับการต่อใบขับขี่กันนะครับ ก็จะมี 1. ใบขับขี่เดิม 2. บัตรประชาชนฉบับจริง 3. ใบรับรองแพทย์ อายุไม่เกิน 1 เดือนนะครับ หลังจากที่เราอบรมเสร็จแล้ว เราก็สามารถไปต่อใบขับขี่ได้เลยนะครับ และจะต้องเข้ารับการอบรมสมรรถภาพดังต่อไปนี้ 1. การทดสอบการมองเห็น เจ้าหน้าที่จะให้เรายืนในตำแหน่งที่ต้องการเข้ารับการทดสอบ และเจ้าหน้าที่จะคอยกดไฟแสดงบนสัญญาณจราจรจำลอง ถ้าเห็นสีอะไรให้ตอบเจ้าหน้าที่ตามครั้งที่เจ้าหน้าที่กำหนดก็จะผ่านนะครับ 2. การทดสอบสายตาทางลึก ให้ผู้เข้ารับการทดสอบถือรีโมทเอาไว้ และจะมีแท่งไม้บนกล่องเคลื่อนที่ข้างเดียว อีกข้างจะอยู่นิ่งนะครับ ให้เราทำการกดรีโมท ขยับทั้งสองข้างนี้ให้เท่ากันมากที่สุด ห่างกันได้ไม่เกิน 1 นิ้ว เขาจะทำการทดสอบ 3 ครั้ง ถ้าผ่าน 2 ใน 3 ก็คือผ่านนะครับ 3. ทดสอบปฏิกิริยาทางเท้า ให้ผู้ทดสอบนั่งในจุดที่กำหนดให้ ใช้เท้าเหยียบคันเร่งจำลองค้างไว้ จนไฟสีเขียวสว่างขึ้น ถ้าพุ่งถึงจุดที่กำหนดมันจะกลายเป็นสีแดง ให้เหยียบเบรกจำลอง ถ้าผลออกมาไม่เกิน 0.75 3 ครั้งก็จะถือว่าผ่านการทดสอบนี้นะครับ 4. การทดสอบสายตาทางกว้าง จะให้เราทำการทดสอบโดย ให้วางสันจมูกวางบนเครื่องทดสอบ จะมีไฟปรากฏขึ้น ห้ามให้เราเหลือบตาไปมอง และจะมีเจ้าหน้าที่คอยกดไฟ ถ้าหากเห็นสีอะไร ก็ให้บอกเจ้าหน้าที่ตามนั้น ถ้าถูกครบ 2 ใน 3 ครั้งก็จะผ่านการทดสอบนะครับ เมื่อเข้ารับการทดสอบสมรรถภาพเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาชำระค่าธรรมเนียมกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเขาจะให้เราไปถ่ายรูปและพิมพ์ใบอนุญาตขับขี่ใหม่ และชำระค่าธรรมเนียม ซึ่งในค่าธรรมเนียมนั้นประกอบไปด้วยค่าใบขับขี่ 250 บาท ค่าคำขอ 5 บาท รวมเป็น 255 บาทนะครับ เท่านี้การต่อใบขับขี่รถจักรยานยนต์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ดูเสร็จแล้วก็มากดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันข้อสอบใบขับขี่ มาทดลองใช้ แล้วคุณจะเป็นผู้ที่มีความพร้อมในการไปสอบใบขับขี่ ใช้แล้วผ่านแน่นอน ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารคลิปดีๆจากเราก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน สำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ